สวัสดีครับพี่น้องได้เวลามายามใส่กุ้ง หอยอิหยังนี่ หอยปังวะ ยามใส่กุ้งครับพี่น้อง โอ้ ติดแตะปลามัดกับลูกปลานิ่นบาดนี่ <laughs> ได้กินบ่เนาะกุ้งนี่เนาะพี่น้องเอ้ย ยามใส่กุ้งได้ปลามัด กับลูกปลานิ่น บางทีคือเต้นดังแดงดังแดงเนี่ย ไม่ได้กินหรอกพี่น้องเอ้ย ปลามัด บ่ได้เอากุ้งหนวดยาวบอกกลับไปกินเฮียนบ้านนี่ โอ้ยกุ้งนะ โอ้หลังนี้ถือดีอยู่ครับ หลังนี้ถือดีพี่น้อง ไปเดือดตัวนึง หลังนี้ถือส่งลายอยู่ครับถ้าได้ซ้ำนี่ทุกอันนี่ โอเคอยู่ครับ หลังนี้ถือลายอยู่ครับพี่น้อง เฮ้ย ใส่น้ำสูงโผดบ้าง ก็บ่ค่อยถึก อีกสองอันครับ หมับ เฮ้ย ให้แล้วสวยแล้วพี่น้องเลย ไปลากให้ ปลากระเดิดแตกสวดๆอยู่ข้างไส้ครับพูดอะ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่ <laughs> ใส่กุ้งบ่ได้ใส่ปลาเดิด ผ่านเขามาอย่าง หลังนี้ไข่อยู่ครับหลังนี้ โอเคครับ นี่โอเคครับพี่น้อง ประมาณดอกพี่น้องประมาณนะครับ มันมีกุ้งให้จังไหน แต่ว่าพ่อได้ ก่อยน้อยๆ เห็ดน้อยๆเข้มๆ เข้าปากจักบาทมั้งพี่น้อง น้อยๆเข้มๆพ่อครับ เขาใหญ่ๆคุยยอมๆเอา มีสองหลังครับส่งได้หลายเนี่ย ตรงนี้ส่งถึกหลายเนี่ย สองหลังนี่ครับช่องถือหลายกว่าหมู่ ที่เหลือบ่ผ่าน ได้ฮอดประมัด เฮ้ย บ่ผ่านบ่ผ่าน เอาครับพี่น้อง กุ้งบ่ได้กันนี่แหละครับ ปีกล้วยนี่แหละ ง่ายดีนะ กล้วยน้ำว้านี่มันสารพัดประโยชน์อีหลีเลยนะครับ ต้น หยวกกล้วยหรือว่าลำต้นก็เอาไปเฮ็ดกินได้ ลูกของกล้วยก็กินได้ ใบก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ ปีก็เอามากินได้ ถ้าเป็นกล้วยด่างขายได้อีกพี่น้องแพงพร้อม ยังรอเบิ่งเบิดสาแล้วบ่มีหรอกครับกล้วยด่าง มีแต่บักถั่วด่างของพญศักดิ์นะครับ อยู่หัวหน้าพุ่น ถั่วเป็นโรคใบเหลืองเบิด เอาจักปีพี่น้องเอา3 ปีพอแล้วมั้งเนาะ ปีหนึ่งยมต่ำเลย ดักกุ้งบ่ได้ก็หามันกุ้งหนวดยาวนี่แหละพี่น้องนี่ บักหนวดยาวๆนี่ครับ นี่ นอหวกนี่ละบักกุ้งหนวดยาวอ่ะ เนี่ยบ้านไปไว้ถ้าเผาไฟซุปนะฮะ กุ้งไล่ซะพี่น้องกุ้งไล่ ครับ มันนอไหมนี่นะพี่น้อง หนวดแหลมๆนี่แหละ สมิงก็พ่อซุปพ่อแกงพ่อหมกกับตัวนี้พี่น้อง เผาไฟ เผาบ้านครับประมาณนะครับกุ้งก็ได้จัก หยุมหนึงนี่แหละพี่น้อง คุย3คำ4คำ <laughs> ได้บักทั่ว กลับไป หน่อไม้กับปีกล้วยครับพี่น้อง เข้าบ้านนะครับ มานี่ <laughs> พากันอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับ บ่มานพี่น้องบ่มาน มาครับพี่น้อง ก้อยกุ้งครับ หลายโพดใส่ผักหลายๆเอาครับพี่น้อง <laughs> ก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้ง กินพ่อบ่อยาก นิดหน่อยเข้มๆครับ ชูรสลงไป พริกป่น ข้าวคั่วครับ น้ำปลาแดกจักหน่อย อย่าฟ้าวเต้นอย่าฟ้าวเต้นอย่าฟ้าวเต้น น้ำปลา อู้เต้นออก แล้วครับ ยังได้หลายอยู่ยังเต้นออกบัดนี้ <laughs> ถ้วยน้อยพด เต้นบาดนี้ กุ้งสดอยู่ครับ นี่ก็แซ่บแล้ว
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
บ่ได้เห็นหน้าโดนแล้วหลายมือแล้วจักมือแล้วผู้ ตะพัดดำหน้าแล้ว <laughs> ยากจักว่ายากอีหยังเนี่ย
กินข้าวเช้าเหมือนครับพี่น้อง ก้อยกุ้ง
กินข้าวเช้า มันก็ มาแตะเฮียนงานเฮียนบุญเพิ่น
มันจะน่ากินเฮียนบุญทีนะ บุญอิหยังบุญแจก
เป็นตักบาตรเฮียนบุญเพิ่น บุญแจกข้าว
เอาคุณยายลงมือครับ จิ้มฝีมือลูกชายด้วยบัดนี้
ฝีมืออะไรล่ะ
นี่เด้ก้อยกุ้งนี่เด้
แหม
ได้หลายบ่
อยู่ได้หลายคักเลย
ได้หน่อยเข้มๆ
มันใส่ดู แม่นบ่แต่ว่าบ่ใส่โดนแล้วเด้ล่ะเนาะ คันว่าดูก็ได้
เป็นไงครับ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 
ขอทายอยู่ ให้ก็ไม่ดีดปาก
ไอ้ละ จับกับว่าแซ่บเลยครับ ผมก็สดมันก็สุดยอดแล้วตัวนี้
แต่ว่าเราแล้ว แม่บ่กินของดิบโดนแล้วเด้ กินได้อยู่ของกินบ่ได้หลาย
ครับ
มันก็ลาบหมู
ก้อยกุ้งพี่น้อง
อ๋ออย่างเงี้ยแจกก็ แจงตัวแจงก็ยังจับ
ปาดไหม
ตัวน้อยงามๆ มันดกบ่
อย่างดก
บ่ไปเห็นจักเที่ย สะพัดดำหน้าแล้ว เตียงไหม
บ่ดกปานเลยหรอก ตกใจเบิดหันหน้ามาไว้แต่ ว่าจะลอยทายอยู่หันหน้ามาไว้แต่
มาถ่าย ถ่ายจุดจอ
เผาทำไมไปครับพี่น้องหลังจากกินข้าวแล้ว น้องหวก ไปกับซุปตะมก
ไอ้ตาเฮ็ดหยัง
ถ้าเขาเผาไว้จริงๆมันอยู่ได้จากมือไหม
ได้อยู่2 คืน
สองคืนบ่
มันจะได้ให้ไก่2 คืน
มันถ้าไก่นะมันก็เสียเนาะ
ไก่มันสิบ่แซ่บก็เสียอัน แต่ว่า ถูกต้องก็คือคืนเดียว
คืนเดียวพอดีกิน
แต่ว่าคัน
เผาแล้ว เฮ็ดเลยได้บ่ซุปเลยได้บ่
เฮ็ดเลยก็มันนั่น มันเคียนบ่นั่นแหมมันบ่อั่น มันสิคันเฮ็ดเลยมันสิเคียนบ่ค่อยตอนบ่ค่อยน้อย ส่วนมากก็บ่เฮ็ดเผาเฮ็ดเลยจักเทื่อดอกมันแต่เอาค้างคืนไว้นั่นล่ะ
อืมพอดีคือเผาแล้วก็ค้างคืนไว้จักคืนหนึ่ง
มันบ่ค้างคืนก็ให้มันโดนเติบอย่างน้อยๆก็จัก4-5
อ๋อ
ชั่วโมง
อืม ซุปก็ได้หมกก็ได้
กัน หมกก็ได้อ่อมก็ได้แจงก็ได้ หมกแล้วว่าคนส่วนมากคนก็มักหมก
อืม
หมกใส่หมูสามชั้น หมกใส่กะทิทั้งคนกับหมกใส่กะทิ
คือลูกชายเฮ็ดให้กินได้แซ่บบ่มื้อนั้น
ก็แซ่บอยู่
นี่น่า
ก็พอกินอยู่
เผาให้ไหม้เลยแม่นบ่
แล้วก็ ไปต้มเคี่ยนต้ม หาหมูสามชั้นมาหมกใส่
อืม
เผาพอสั่งก็บ่ดีได้หน่อไม้ เขาเจ้าไปหาหน่อไม้ในภูเขาเจ้า หาหน่อไม้โกนๆมาเผากินเลย กินกับแจ่วบองกับ ป่นกับหยังไปซั่นวะ
นี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ หากุ้งก็บ่มันแต่ว่าก็ได้หน่อไม้ได้หัวปีมาอยู่
ยายสวัสดีเพิ่นได้ไหมเนาะ โอ้ย
<laughs> อยากสวัสดีแล้ว
สวัสดีเพิ่นตัวบ่ได้เห็นเพิ่นหลายมื้อแล้วคิดฮอดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย FC บ่าวหนองบัว FC แม่คือกันล่ะ
พอดใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
หัวหัวหัว
<laughs> ตายมาไก่เลยมันก็ผู้ให้ตัวท้ายไก่ไร
หัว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  ย่านแตะผู้หายแต่
เหี้ยแตกขึ้นนี่ <laughs>